ลิงแมงมุมแขนและขาที่ยาวนั้นเหมาะกับการอาศัยในดงต้นไม้มากๆ ที่ความสูง 150 ฟุตด้านบนนั้นเสี่ยงต้องใช้ทักษะสูง ร่างกายที่ปรับตัวนั้นเปลี่ยนลิงให้เป็นนักกีฬาโอลิมปิก ในป่าฝนในโลกใหม่นั้นจะมองข้ามลิงแมงมุมไปไม่ได้เลย พวกมันเปลี่ยนกิ่งไม้และเถาวัลย์ที่มากมายเป็นทางด่วนในป่าทึบ ที่เรียกว่าการโหนข้ามกิ่ง สัตว์ประเภทลิงที่ว่องไวอย่างลิงแมงมุมนี้มีความสามารถในการโหนด้วยมือไปได้ทั่วป่า แม้แต่โยนตัวเองข้ามต้นไม้ที่ห่างกัน 30 ฟุต สิ่งที่เราเห็นไม่ชัดนั้นจริงๆแล้วเป็นชุดของช่วงเวลา ช่วงเวลาที่เราได้เห็น ถึงระดับของความแข็งแกร่ง และการกะจังหวะให้เหมาะกับร่างและกิ่งไม้ แขนและขาของลิงนั้นมีอัตราส่วนต่างจากเรา โดยระยางหน้าและหลังนั้นยาวเท่ากัน หางที่แม่นยำนั้นทำงานเหมือนแขนที่ห้า มีแม้แต่ลายที่เหมือนเส้นลายมือ ข้อที่ไหล่นั้นกลมและทำให้หมุนได้สุด ข้อมือที่บิดได้มากและมือที่เหมือนตะขอนั้นทำให้มันเหนือชั้นในด้านกายกรรมห้อยโหน อวัยวะภายในต่างๆนั้นก็สร้างมาให้เหมาะกับการแสดงขั้นสูงนี้ เช่นเดียวกับลิงอื่นๆ พวกมันลดความสามารถในการตรวจกลิ่น เพื่อเพิ่มความสามารถในการมองสามมิติ ซึ่งจำเป็นต่อการท่องไปตามกิ่งไม้ และนำทางมันไปสู่แหล่งอาหารที่กระจายอยู่ทั่ว เราพบว่าลิงแมงมุมนั้นห้อยโหนไกลเป็นไมล์ต่อวันในการออกหาผลไม้ พลังในการเคลื่อนไหวอันน่าทึ่งนั้น ช่วยให้มันจัดการกับที่อยู่อาศัยสูงๆสุดท้าทายได้
PSI สาระดีช่อง 99 ช่องสารคดีมีชีวิต รับชมผ่านจานดาวเทียมและแอปพลิเคชัน Fixit.